ไปเลยเยอะๆดิเบี่ยงเยอะๆดิเบี่ยงเยอะๆดิ เบี่ยงเยอะๆดิ
ผู้หญิงต้องนั่งผู้หญิงต้องนั่งหรือเปล่าผู้หญิงต้องนั่ง
เอาดิ
เฮ้ยทำไมเร็ววะ
เฮ้ยมือโกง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 เอาเอวดิ เอวดิ
แตงแล้วแตงแล้ว
อีกไปอีก
มันกลับมา มันไปถึงแล้วแล้วมันก็กลับมา
ปวดเอวเลย <laughs> มันแบบมันยากนะ แล้วเรากะแบบ เบาๆอะไรเงี้ยแต่มันก็หมุนต้องแรงหน่อย ก็ไม่เมื่อยหน่อยแต่ว่าก็สนุกดีสนุกดีเพราะว่าแบบเหมือนมันละลายพฤติกรรมเรากันไงก็ทำให้รู้จักกันมากขึ้นว่าแบบ ใครยังไงอะไรเงี้ย
แพ้สิคะเพราะอะไรเหรอไอตัวเครื่องเล่นอ่ะมันเด้งกลับจริงๆเราชนะไปแล้วนะ เราว่าเอวไข่มดดีมากแต่แบบ เครื่องเป็นอุปสรรคที่เครื่องเล่นอุปสรรคที่เครื่องเล่นดีกว่า
โอ้ยไปคนพุ่งอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ถึงแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าไปแล้วเข้าแล้วออกมาเหมือนเราอ่ะเนี่ยมันเข้าเหมือนเราเลย
ถึงแล้ว
ได้แล้วมั้งเนี่ย พี่โบ๊ทเพื่อนผมตอนแรกเลยเข้าไปแล้วก็ออกมา
เอ๊
ประท้วงฮะ
อันนั้นรู้สึกประทับใจพี่การ์ตูนเขารู้สึกว่าเขามีสปิริตในการแบบ เล่นเกมแล้วรู้สึกว่าเขาเลือกเรานะแล้วก็รู้สึกว่า พี่เขาก็โอเคนะ
รอบแรกชนะใช่ครับได้คู่ดีเลยครับ ได้คู่น้องสุกี้ครับไม่ได้แบบช่วยกันดีครับ
ไป
โอ้ย
เรา
แต่เห็นหนูอย่างนี้หนูก็เอวดีพี่หนูเป็นคนเอวดีได้ แล้วดูจากผลงานว่าไม่ได้มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีให้ดูที่ผลงาน
ในช่วงกิจกรรมที่2นะครับเป็นรูปปิงปองอยู่ตรงหลังเอวนะแล้วก็ ให้คนที่บนผูกให้เอาปิงปองออกมาใครเร็วสุดชนะ
กระโดดเลยพี่ทีกระโดดเลยกระโดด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 
อ้าวหมดแล้วเฮ้ยเดี๋ยวลูกนึงเฮ้ย ไปเลยไปเลย
โอ้ยตูน โหดสัตว์
เราก่อนปะสุดยอด สุดยอดนิ้วก่อนนะ
เจ็บหัวแน่เลย
พี่มาดูอุปกรณ์ก่อน
เกมที่2เป็นเกมเขย่าปิงปองนี่ไม่น่าจะถามหนูเลยนะว่าใครพีคสุด ต้องยกให้เจ๊น้ำหนึ่งหนูเจ๊หนึ่งของหนูนั่นเองคือไม่คิดว่านางจะแบบว่า แบบสะพานโค้งลงไปอย่างนั้นเลย
เหี้ยหัวดังนอกดังมากกูนึกว่าเออตอนเล่นเกมหัวกูแตกปะวะอะไรอย่างเงี้ย